สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่องยกระดับจิตวิญญาณ ครับช่องนี้เป็นช่องที่เรานำเรื่องราวการฝึกใจมาพูดคุยกัน โดยเป็นคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ใช่ตำรามาคุย เป็นคำสอนแนววิธีการปฏิบัติ ซึ่ง หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้มาแนะนำ แนววิธีปฏิบัติต่างๆ ให้เราได้ปฏิบัติกันดูแบบไหนที่ตรงกับจริตของเรา แต่ก่อนที่เราจะปฏิบัติแบบไหนนั้น หลวงพ่อท่านได้สอนให้เราได้เข้าใจถึงจุดหมายปลายทาง เมื่อทราบถึงจุดหมายปลายทางแล้ว เราก็จะคลำทางได้ถูก วิธีการจะปฏิบัติแบบไหน คือเราต้องเข้าใจก่อน ถ้าเราไม่เข้าใจเป้าหมายในการปฏิบัติ สมาธิกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน เราก็ฝึกไปเถอะครับ ร้อยแปดวิธี มันก็ไม่ได้อะไร บางทีชีวิตเราเนี่ยมันปาไปครึ่งไปค่อนแล้ว เราก็ยังไม่ได้อะไร เรายังจับทางไม่ถูกเลยว่าเราทำอะไรอยู่ รู้แต่ว่าเราเป็นคนในพุทธศาสนานะครับ กราบไหว้พระเข้าวัดทำบุญ แล้วพระพุทธเจ้าต้องการอะไร นี่ครับ เราต้องมีความเข้าใจก่อน ในทุกๆคลิปผมก็นำเรื่องราวเหล่านี้มาพูดคุยหมดแล้วว่าเป้าหมายก็คืออะไร เส้นทางปฏิบัติไปแนวไหนนะครับ แต่ถ้าท่านที่ชอบศึกษาในเรื่องของตำราเนี่ยนะครับ ถ้าศึกษาในเรื่องของตำราก็ต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องด้วยนะครับ ตีความตำราให้ถูกต้องแล้วนำมาประมวลผลเสร็จแล้วปฏิบัติ ถ้าท่องตำรากันเป็นว่าเล่นเลยนะครับ ใช้สัญญาความทรงจำอย่างเดียวเลย ก็ได้แค่ท่องได้จำได้ พูดเก่ง นะผู้คนชอบ แต่การปฏิบัติใจนั้นคนพูดเองก็ไม่สามารถที่จะนำจิตเข้าถึงได้เลย เพราะว่ารู้แค่ตำรา เราควรจะรู้ทั้งตำรา รู้ทั้งการปฏิบัติ ตัวเราต้องปฏิบัติให้เข้าถึงด้วย จึงจะมีความเข้าใจและสามารถนำมาอธิบาย ได้อย่างถูกต้องแนะนำวิธีการต่างๆ เพราะว่าตัวเองเข้าใจแล้วนี่ เข้าใจแล้วปฏิบัติด้วย ปฏิบัติแล้วก็ยิ่งมีความรู้ถึงความรู้สึกต่างๆของสภาวะจิต ก็สามารถที่จะอธิบายได้อย่างละเอียดละอออย่างแยบยลประณีต ผู้คนที่มาฟังเขาก็จะเข้าใจ จะได้เดินทางได้ถูกต้อง คลิปวันนี้ก็คงจะคุยกันในเรื่องของจิตวิญญาณอีกนั่นแหละ จริงๆแล้วผมก็อยากจะคุยในเรื่องอื่นๆ แต่เรื่องอื่นๆนั้นมันก็ต้องดูด้วยว่ามันจะมีประโยชน์ไหม แต่ถ้ามันพูดไปแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ มันพาให้งมงาย ผมก็ไม่อยากจะพูดแต่ถ้าเรื่องอะไรที่ผมพูดแล้วเนี่ยมันทำให้เราได้เกิดปัญญาพอเกิดปัญญาในเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ยมันจะต่อยอดนะครับปัญญาต่อยอดแล้วมันจะแตกฉานต่อยอดไปเรื่อยๆนะมันจะนำมาประมวลผลคิดพิจารณาอะไรต่างๆได้ทุกเรื่องราวเลยแต่ถ้าเราไม่เกิดปัญญาเนี่ย เราไปฟัง ร้อยเรื่องมันก็ได้แค่ท่องได้ทั้งร้อยเรื่องไม่สามารถที่จะไปต่อเองได้ ก็คือปัญญาเรามันไม่เกิดมันไม่แตกฉานมันไม่ต่อยอดเพราะฉะนั้นเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราพูดไปแล้วมันเป็นฐานสำคัญของปัญญาแล้วสามารถนำไปพิจารณาต่อยอดทางความคิดในความรู้ในการปฏิบัติธรรมได้ผมอยากจะพูดแล้วที่พูดมาทั้งหมดนั้นมันเป็นฐานสำคัญของการปฏิบัติจิตทั้งสิ้นผมไม่ได้มาคิดอุตริขึ้นมาเองหรอกเป็นสิ่งที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้แนะนำไว้ทั้งหมดนั่นแหละครับสิ่งที่ผมนำมาพูดประกอบกับสิ่งที่ผมปฏิบัติผมมีความเข้าใจนะครับแล้วก็ปฏิบัติแล้วก็นำสิ่งที่ผมปฏิบัติเนี่ยที่ผมผ่านมาก็มาอธิบายในแนวนี้ให้ฟังแต่ถ้าท่านใดไปถนัดแนวอื่นก็ไปปฏิบัติแนวอื่นนะครับอย่าไปฝืนถ้าเราไม่เข้าใจแล้วอย่าไปฝืนปฏิบัติไม่มีประโยชน์ ควรปฏิบัติในวิธีการที่เราเข้าใจ นะก่อนจะปฏิบัติกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเรามองก่อนว่าตัวเราเป้าหมายคืออะไร แล้วเส้นทางที่จะไปสู่เป้าหมายนั้น คือเส้นทางไหนพอรู้เส้นทางนี้ปั๊บ องค์ประกอบปัจจัยต่างๆที่จะทำให้จิตของเราเข้าสู่เส้นทางนี้ได้มีอะไรบ้างแค่นี้เองง่ายมากครับ ก็วันนี้ผม อยากจะคุยเรื่องนี้แหละครับเรื่องของวิญญาณอ่ะเอาเรื่องของวิญญาณวิญญาณเนี่ยผู้ที่ล่วงลับเนี่ยนอกจากบุญกุศลแล้วเขาต้องการอะไรอีก ส่วนใหญ่วิญญาณที่เขา ออกจากร่างใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีความทุกข์มีความเสียใจเพราะว่า จิตเขายังไม่สามารถปรับ ให้เข้ากับโลกของเขาได้ มีอะไรบ้างจากคนที่รักออกมา ติดต่อสื่อสารก็ไม่ได้ ทรัพย์สินเงินทองที่หาไว้มากมายก่ายกอง ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเถอะ ก็มีความเป็นห่วงกลัวคนจะมาเอากลัว คนจะมาจี้มาปล้นญาติของตัวเองนะเป็นห่วงลูกหลานเป็นห่วงญาติญาตินี่มาครับมันมีทุกอย่างเข้ามาเยอะมากมายไปหมดเลยทีนี้สิ่งที่นอกจากบุญแล้วเนี่ยเราควรจะปฏิบัติกับ ญาติที่ล่วงลับไปอย่างไร นะครับก็คือเราควรจะปฏิบัติด้วยการบอกกล่าวเขาว่า จงอย่าได้เป็นห่วง ไม่ว่าจะทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สมบัติอะไรทั้งหลายแหล่ จงอย่าได้เป็นห่วงญาติญาติลูกหลาน จะช่วยกันดูแลทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุด เมื่อเราตายตรงนี้ไปแล้ว เท่ากับว่าเราพ้นความทุกข์พ้นหน้าที่ตรงนี้ไปแล้ว ขอให้ปรับสภาพจิตใจให้สบายสบาย แล้วตั้งใจ อนุโมทนาบุญ ให้ อนุโมทนาบุญแล้วไปเสวยสุขบนสวรรค์บนพรหมเป็นเทวดานางฟ้าอะไรก็ตาม หลังจากไปสู่ บ้านวิมานต่างๆแล้ว แล้วเดี๋ยวค่อยมาเยี่ยมเยียนญาติญาติลูกหลานได้ นี่แหละครับสิ่งที่วิญญาณเขาจะมีความสบายใจ มี มีการคลายความวิตกกังวลออกไปได้ด้วยคำพูดของ ญาติญาติที่ยังมีชีวิตอยู่นี่แหละ เพราะส่วนใหญ่แล้วพอ ญาติล่วงลับกันไปก็พากันร้องไห้ไม่ได้ตั้งสติเลย ยิ่งทำให้คนที่ตายเนี่ยเขามีความทุกข์มีความเป็นห่วงหนักขึ้นไปอีก แต่ถ้าเราบอกเขาแบบนี้ เขาก็จะมีความสบายใจ เขาจะมี คลายวิตกไปเลย แล้วจิตเขาก็จะสามารถรับบุญอนุโมทนาบุญได้เต็มกำลัง สามารถไปเสวยสุขได้ตามกำลังใจของเขา แต่ถ้าเราไม่ ส่งกำลังใจให้ดี ร้องห่มร้องไห้เสียอกเสียใจบ้างก็ทะเลาะเบาะแว้งแย่งทรัพย์สินสมบัติเงินทองกัน แล้วดวงวิญญาณที่เขาตายไปเนี่ย เขาจะมีความสุขได้อย่างไร เขาก็ยิ่งเป็นห่วงหนักขึ้นไปอีก จากเดิมทีห่วงทรัพย์สินเงินทองสมบัติญาติอยู่แล้ว ปรากฏว่าญาติคนในครอบครัวขัดแย้งทะเลาะแย่งทรัพย์สินเงินทองสมบัติกันแล้ว ยังไม่ได้เผาเลย นี่แหละครับจะทำให้วิญญาณไปสู่สุคติได้ยังไง เพราะฉะนั้นดวงวิญญาณที่เขาตายใหม่ๆเนี่ย เขาต้องการให้ญาติที่อยู่ บอกกับเขา แสดงกับเขาว่า ไม่ต้องเป็นห่วง เราสามารถดูแลสิ่งต่างๆได้ ให้ตั้งใจรับบุญ ถือว่าพ้นหน้าที่พ้นความทุกข์ไปแล้วในระดับหนึ่ง ครับ เพียงเท่านี้เอง อ่ะ คลิปวันนี้ผมก็พูด ไม่ต้องยาวมาก นะ ที่ผ่านๆมาหลายๆคลิปผมก็พูดมามากมายหลายเรื่องแหละ แล้วก็มีคลิปที่ผ่านมาก็มีร้องเพลงบ้าง เป็นการสร้าง positive energy แล้วถ้ามองวิปัสสนาญาณ เราก็จะได้ วิปัสสนาญาณอะไรพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นเพลง หนังละครที่เราไปดูหรือ สังคมรอบๆตัวเราเนี่ย เราได้วิปัสสนาญาณหมด ถ้าเรามองด้วยปัญญาแล้วค่อยๆคิด แต่เราจะเกิดวิปัสสนาญาณด้วยปัญญาได้ เราจะต้องรู้สิ่งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้วางแบบเอาไว้ ถ้าเรารู้วางแบบว่า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นทุกข์เรามองซิว่ามันทุกข์จริงไหมไม่ใช่พอท่องทุกสิ่งทุกอย่างเป็นทุกข์เสร็จแล้วมานั่งหดหู่อันนี้เขาเรียกว่าไม่ได้ใช้ปัญญานะครับมันก็ไม่เกิดประโยชน์ถือว่าเกิดมาแล้วขาดทุนถ้ายังไม่ยอมเข้าใจอะไรเลยเนี่ยหลวงพ่อท่านบอกนะครับเราปฏิบัติง่ายๆเพียงแค่นี้ไม่ได้นี่ก็ให้ตายไปเสียดีกว่านะครับเรื่องง่ายๆสิ่งที่ปฏิบัติได้ กับไม่ปฏิบัติ นะฮะกับปล่อยสภาวะจิตให้ฟุ้งซ่านไปกับโลกอะไรต่ออะไรวุ่นวายไปหมดแบบนี้หลวงพ่อบอกว่าตายเสียดีกว่าถ้าเรื่องง่ายๆยังปฏิบัติไม่ได้ครับผมก็เอาประโยคที่หลวงพ่อพูดนี้แหละมาฝึกถ้าผมทำแค่นี้เข้าไม่ถึงเนี่ยผมตายเสียดีกว่ามันขาดทุนแน่ๆครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยากฟังอยากชมอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาครับผมนำเรื่องราวประสบการณ์ต่างๆที่ผมผ่านมาแล้วมาแนะนำแบ่งปัน ท่านผู้ชมแล้วก็น้องๆที่เป็นลูกหลวงพ่อฤาษีลิงดำทุกท่านน้องๆนี่ไม่ใช่อายุนะครับ ก็หมายถึงอะไรหลวงพ่อท่านก็คงบอกไว้หมดแล้ว ขอบพระคุณครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีทุกท่านครับ